กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ ตอนที่ 308 อาวุธที่ซุ่มพัฒนา น่าสมเพช บนกำแพงภายนอกปราสาทซิวาน่า ผู้บัญชาการที่มีนามว่าเกวนแค่นเสียงในขณะที่มองไปยังเครื่องยิงหินเหล่านั้น นี่พวกมันคิดจริงๆหรือว่าจะโจมตีปราสาทที่มีหอคอยป้องกันในระดับสีได้ด้วยเครื่องยิงหินเพียงแค่สิบเครื่องนะฮะ อาวุธสำหรับการบุกโจมตี ค่อนข้างจะมีบทบาทใหญ่ มันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสามารถทำลายกำแพงและประตูปราสาทโดยการใช้อาวุธธรรมดาธรรมดา แน่นอนว่าพวกเขาสามารถที่จะโจมตีประตูจนมันพังทลายลงมาได้ แต่ว่าช่วงระหว่างนั้นก็ต้องโดนการโจมตีจากทางด้านบนแล้ว ในขณะที่ใกล้จะทำลายประตูหลักได้ กองทัพข้างล่างก็แทบจะต้องไม่เหลือชีวิตให้สู้รบอีกต่อไป เป็นเพราะแบบนั้นอาวุธสำหรับการบุกโจมตีล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่จำเป็น อาวุธสำหรับการบุกโจมตีสามารถสร้างความเสียหายให้กับประตูได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หากว่าเทียบกับการโจมตีธรรมดาธรรมดา อาวุธ แต่ว่าอาวุธสำหรับการบุกโจมตีมีจุดอ่อนที่ร้ายแรงอยู่เป็นอย่างมาก พวกมันเหล่านั้นไม่สามารถที่จะทำการเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ เป็นเพราะน้ำหนักอันมหาศาล อาวุธเหล่านี้มีระยะการ ยิงที่ไกลยิ่งกว่าเวทมนต์หรือว่าลูกธนู แต่คู่ต่อสู้ก็ยังสามารถได้เปรียบได้เป็นเพราะการโจมตีจากด้านบนของกำแพง เป็นเพราะแบบนั้นเครื่องยิงหินอย่างน้อยสิบเครื่องจึงจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับในการบุกโจมตี เครื่องยิงหินจะต้องทำการติดตั้งซะก่อน ด้วยความเสียหายที่พวกมันทำได้จะสามารถข้ามพ้นผ่านอัตราการฟื้นฟูความทนทานได้ในระดับหนึ่ง แต่แล้วอาร์คนั้นกลับเตรียมเครื่องยิงหินมาเพียงแค่สิบเครื่องเท่านั้น นี่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสร้างความเสียหายให้กับกำแพง อาจจะเป็นเครื่องยิงหินพวกนั้นด้วยซ้ำที่จะต้องพังทลายไปก่อน ก็ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นปรับปรุงหรือเปล่านะทุกคนเครื่องยิงหินที่ชาวแรคคูนสร้างขึ้นมาเนาะ เฮ้ยโง่เง่าจริงๆก็รู้ว่าอาวุธสำหรับการบุกโจมตีมีความสำคัญ นี่มันยังขาดกันหรือยังไงนะ ช่างเถอะ สงสัยพวกเราจะประเมินอาร์คมันสูงจนเกินไปนะ ตามเข้าขัดขวางเครื่องยิงหินพวกนั้นอย่างเต็มกำลัง ทางลูกธนูและเวทมนต์ต่างก็ถูกยิงออกไปจากกำแพงปราสาทเมื่อเกวนออกคำสั่ง เวทมนต์และลูกธนูนับร้อยต่างก็เน้นการโจมตีไปยังเครื่องยิงหินเพียงแค่หนึ่งเดียว ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ทนทานสักขนาดไหนมันก็จะต้องถูกทำลายลงแทบจะในทันทีเพราะการโจมตีรวมศูนย์กันเช่นนี้แน่ แต่แล้ว ฮะ อะไรกัน เอ๊ะได้ยังไงนะอาวุธบุกโจมตีพวกนั้นเหมือนจะไกลเกินไปหรือเปล่า กองกำลังที่อยู่ด้านบนของกำแพงต่างก็มึนงงและสับสน เวทมนต์และลูกธนูไม่อาจจะเข้าไปถึงตัวของเครื่องยิงหินและร่วงหล่นลงไปกับพื้น หรือเครื่องยิงหินพวกนั้นยังเข้ามาไม่อยู่ในระยะกันนะ ในขณะที่พวกเขาคิดอย่างนั้นเครื่องยิงหินตรงหน้าก็เริ่มทำหน้าที่ของพวกมันยิงหินเข้ามาใส่ประตูแล้ว บุ้ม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  เฮ้ออะไรกัน ไม่ใช่ว่าเครื่องยิงหิน ระยะเท่ากับเวทมนต์หรือลูกธนูหรือไงนะ แต่แล้วทำไมเครื่องยิงหินพวกนั้นกลับมีระยะที่เกินกว่าสิบเมตรได้นะ เกวนมองเครื่องยิงหินเหล่านั้นด้วยใบหน้าที่สับสน สิ่งเดียวที่เขานึกออกในตอนเอ้าเป็นผู้หญิงทุกคน สิ่งเดียวที่เธอนึกออกในตอนนี้ก็คือเครื่องยิงหินที่อาร์คนำมามีระยะที่ไกลกว่าปกติ อืมเป็นผู้หญิงทุกคนเปลี่ยนเสียงด่วนเลย นี่สินะเหตุผลที่หมอนั่นเตรียมเครื่องยิงหินมาแค่สิบ ก็ดีอยู่แต่ว่า เกวนยิ้มออกมาก่อนจะยกกำปั้นขึ้นทหารหลายคนผุดออกมาจากเต็นท์ที่กางอยู่ พวกเราก็ถือครองที่นี่มานานกว่าหนึ่งปีเหตุการณ์พวกนี้ไม่ได้เกินความคาดหมายนักซิวาน่าวันนี้ไม่ใช่ซิวาน่าวันเมื่อวานแต่เป็นป้อมปราการระดับกองทัพ เกวนพูดออกในขณะที่มีวัตถุจำนวนมหาศาลซึ่งถูกซ่อนเอาไว้ในเต็นท์เหล่านั้นปรากฏขึ้นมา สิ่งที่อยู่ภายในเต็นท์ก็คืออาวุธหนัก มันเป็นป้อมปืนสิบเอ็ดป้อมที่ถูกติดตั้งเอาไว้บนกำแพง ป้อมปืนเหล่านี้มีเอาไว้เพื่อทำการต่อต้านอาวุธสำหรับการบุกโจมตีโดยพันธมิตรเฮอร์มิส ไม่ว่าเครื่องยิงหินของอาร์คจะมีระยะทำการสักเท่าไหร่แต่ว่าด้วยป้อมปืนเหล่านี้ที่ติดตั้งเอาไว้บนกำแพงการโจมตีที่เข้ามาใกล้แทบจะไม่มีทางได้มาถึงตัว และสิ่งที่ยิงออกจากป้อมปืนเหล่านี้ก็ไม่ใช่เพียงแค่ก้อนหินทั่วๆไป มันคือวัตถุระเบิดที่ทรงพลัง ระเบิดมีราคาแพง ไม่ค่อยอยากจะใช้งานเลยแต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นเหลือแล้ว บรรจุกระสุน โจมตีใส่อาวุธสำหรับบุกโจมตีพวกนั้นให้เหี้ยน ตึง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 บุ้มบุ้ม ระเบิดถูกยิงออกไปพร้อมๆกันจากปากกระบอกปืนทั้งสิบเอ็ด ตกลงสิบหรือสิบเอ็ดนะมันเขียนว่าสิบอีกแล้วเนี่ยตอนแรกผมอ่านสิบเอ็ด ระเบิดเหล่านั้นพุ่งเป็นวิถีโค้งก่อนจะตกลงใส่ขบวนทัพของศัตรู ฟุบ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  แต่แล้วอย่างกระทันหันลูกธนูเพลิงจำนวนมหาศาลพลันถูกยิงออกไปจากเครื่องยิงหิน พวกมันลอยพุ่งขึ้นไปจนเข้าไปปะทะกับลูกระเบิดจนเป็นผลทำให้ลูกระเบิดเหล่านั้นเกิดการระเบิดอยู่กลางอากาศ เกวนมองเครื่องยิงหินด้วยความโง่งมที่ฉายชัดผ่านดวงตา พร้อมกันนั้นรถขนของสองคันก็ได้ปรากฏขึ้นตรงด้านข้างของเครื่องยิงหิน มันเป็นเครื่องจักรที่มีรูหลายสิบอันประดับอยู่คล้ายๆกับรังผึ้งอีกทั้งยังมีควันพวยพุ่งออกมา นั่นมันอะไรกันน่ะ เกวนเหม่อมองคล้ายกับคิดอะไรไม่ออกแต่แล้วรถขนของนั้นก็หันทิศทางมายังเกวน พร้อมๆกันนั้นลูกศรเปลวเพลิงหลายสิบก็ได้พุ่งออกมาจากรูที่คล้ายกับรังผึ้งพวกนั้นเป็นลูกศรขนาดยักษ์ที่ใหญ่ยิ่งกว่าลูกศรของหน้าไม้นับสิบเท่า ฮะกระจายตัวด่วน เกวนร้องตะโกนก่อนที่จะหาที่ซ่อนร่างกายหลบอยู่หลังกำแพงปราสาท ฟุบฟุบฟุบ ลูกศรเปลวเพลิงส่งผลทำให้เกิดการปะทะกับกำแพงอย่างแรง สมาชิกพันธมิตรไม่อาจจะหลบเลี่ยงได้ต้องสูญเสียพลังชีวิตกันไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงชั่วพริบตา ทางด้านนักเวทที่มีพลังชีวิตเพียงน้อยนิดอยู่แล้วถึงกับต้องตกตายไปทันทีที่โดนลูกศรพุ่งเข้ามาใส่ นั่นมันบ้าอะไรกัน ไม่เคยเห็นได้ยินว่าจะมีอาวุธสงครามแบบนี้เลยนี่ เฮ้อ ชอบอาวุธสมัยใหม่ของฉันไหมล่ะ อาร์คยกยิ้มหัวเราะใส่เมื่อได้เห็นเกวนแตกตื่นเป็นบ้าเป็นหลัง ในเมื่อการบุกโจมตีครั้งนี้เป็นแบบที่ไม่ทันให้ไรเดนได้ตั้งตัว อาร์คจึงได้วางแผนเพื่อชัยชนะ ในการจะคว้าเอาซิวาน่ากลับคืนมาเนิ่นนานแล้ว เมื่อเป็นแบบนั้นเขาจึงได้ลงทุนกับชาวแรคคูนให้ทำการพัฒนาอาวุธสมัยใหม่ที่ห้องทดลองใต้ดินด้านล่างของหมู่บ้านแลนเซล มันเป็นรังผึ้งที่เคลื่อนที่ได้ ชื่ออย่างเป็นทางการนั่นก็คือหน้าไม้อัคคีกัปปนาต ติ้ง หน้าไม้อัคคีกัปปนาตวงเล็บผลิตภัณฑ์ที่สร้างขึ้นเป็นพิเศษ ประเภทอาวุธขนาดใหญ่ พลังโจมตี หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ ยี่สิบสี่ น่าจะหมายถึงจำนวนนัดที่สามารถบรรจุได้นะครับทุกคน ระยะทำการ ห้าร้อย เมตร ความทนทาน ห้าร้อยทับห้าร้อย น้ำหนัก แปดร้อย ข้อจำกัดในการใช้ เฉพาะช่างฝีมือพิเศษถึงจะใช้งานได้ อาวุธขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นโดยชาวแรคคูน ซึ่งทำการศึกมาเป็นระยะเวลานาน ลูกศรอัคคีทั้ง ยี่สิบสี่ จะถูกบรรจุและถูกยิงออก นอกจากนี้แล้วระยะทำการของมันยังมากกว่าหน้าไม้ทั่วไป หนึ่งจุดห้า เท่า ทว่าการบรรจุลูกกระสุนใหม่จำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลายาวนานกว่าอาวุธสงครามชนิดอื่น เมื่อถูกใช้งานโดยชาวแรคคูน ความเร็วในการยิงและความแม่นยำจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เม็ดเงินที่ใช้เพื่อการพัฒนาหน้าไม้อัคคีกัปปนาตขึ้นมาก็คือ สี่พัน เหรียญทอง มันมีมูลค่าสูงยิ่งกว่าเครื่องยิงหินทั่วไปนับสิบเท่าเลยทีเดียว ให้พูดกันตามตรง ได้เห็นผลลัพธ์แค่นี้ก็ออกจะน่าเสียดายไปอยู่บ้างนะ ในความจริงแล้วอาร์คหวังเอาไว้ว่าจะไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธสงครามสมัยสมัยใหม่อย่างนี้ อาวุธนี้สามารถยิงลูกธนูเปลวเพลิงออกไปได้ทว่าความเสียหายที่ทำได้ไม่ได้รับเสริมโบนัสความเสียหายให้กับสิ่งก่อสร้างแต่อย่างใด แต่พอเขาตรวจสอบวิดีโอการบุกโจมตีเมื่อครั้งก่อน เขาจึงได้พบว่าจำเป็นจะต้องโจมตีประตูหน้าด้วยหน้าไม้อัคคีกัปปนาตอย่างนี้ กับอาณาเขตระดับ ซี ที่ทำการติดตั้งป้อมปืนบนปราสาทเรียบร้อยแล้ว ระยะและพลังอำนาจทำลายล้างของระเบิดจากป้อมปืนเป็นสิ่งที่ต้องพึงระมัดระวัง หากพวกมันล่วงหล่นลงไปใส่กองกำลังสักหย่อมหนึ่งแล้วก็ความเสียหายที่ได้รับก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้ว นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพันธมิตรอื่นถึงได้หลีกเลี่ยงการโจมตีอาณาเขตระดับ ซี หากมีป้อมปืนสิบป้อมโจมตีออกมาพร้อมกับก่อกวนอาวุธสำหรับการบุกโจมตี แบบนั้นการบุกโจมตีนั่นก็แทบจะจบสิ้นกันแล้ว อ๋อ มันมีเอาไว้เพื่อสกัดกั้นป้อมปืนให้ถูกติดตั้งเอาไว้บนกำแพงนะทุกคน ไม่ใช่ว่าเราสามารถใช้หน้าไม้อัคคีกัปปนาตเข้าขัดขวางป้อมปืนได้หรอกหรือยังไง อาร์คคิดอย่างนี้ตอนที่รับชมวิดีโออยู่ และเขาก็ได้ยืนยันกับตัวเองแล้วว่าผลลัพธ์นั้นดีเยี่ยม ลูกศรทั้งสิ้น สี่สิบแปด ดอกได้ถูกยิงออกไปจากหน้าไม้อัคคีกัปปนาตพวกมันใช้ในการต่อต้านลูกระเบิดจากป้อมปืนทั้งสิบได้ แต่หน้าไม้อัคคีกัปปนาตก็มีจุดอ่อนร้ายอยู่ นักเวทช่วยกันลด cooldown หน้าไม้อัคคีกัมปนาทด้วย อ่ะรับทราบ เมื่ออาร์คออกคำสั่งนักเวทหลายคนต่างก็ใช้เวทมนต์น้ำแข็งเข้าใส่หน้าไม้อัคคีกัมปนาท นี่คือจุดอ่อนอันร้ายแรงของมันเมื่อลูกศรทั้งยี่สิบสี่ลูกถูกยิงออกไปความร้อนสะสมภายในตัวหน้าไม้จะพุ่งขึ้นสูงจนจำเป็นต้องใช้เวทมนต์น้ำแข็งทำให้มันเย็นลง หรือก็คือมันจะใช้งานได้มันจะใช้งานไม่ได้อยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งอีกทางด้านหนึ่งป้อมปืนบนกำแพงก็เหมือนกับเครื่องยิงหินลูกระเบิดพวกนั้นสามารถจะใช้งานเพื่อโจมตีออกมาได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าพวกมันเกิดบ้าคลั่งใช้ลูกระเบิดออกมาอย่างต่อเนื่องเป็นแบบนั้นหน้าไม้อัคคีกัมปนาทได้พังแน่เลย แต่ว่า พันธมิตรเฮอร์มิสได้เห็นกับตาตัวเองแล้วว่าลูกระเบิดทั้งหมดโดนสกัดกั้นเอาไว้เมื่อเป็นแบบนั้นย่อมไม่คิดที่จะใช้มันให้สิ้นเปลืองเป็นครั้งที่สอง ราคาของระเบิดลูกหนึ่งก็คือห้าสิบเหรียญทอง นี่คือความแตกต่างของอาวุธของเขาและอีกฝ่าย พันธมิตรเฮอร์มิสตอนนี้มีปัญหาด้านการเงินเป็นเพราะแบบนั้นการใช้ลูกระเบิดออกมาอย่างต่อเนื่องย่อมไม่สามารถจะทำได้อย่างแน่นอน <laughs> ทำศึกสงครามทั้งที่ไม่มีเงินนี่ไม่ง่ายเลยจริงๆนะ อาร์คหัวเราะออกแต่แท้จริงแล้วสถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่ใช่อะไรที่จะทำให้เขาหัวเราะออกไปได้ อย่างไรแล้วค่าใช้จ่ายสำหรับลูกศรอัคคีนั้นก็แพงสำหรับอาร์คไม่น้อยเช่นกัน ลูกศรอัคคีหนึ่งดอกมีมูลค่าสี่เหรียญทองหน้าไม้อัคคีกับบาน่าสองเครื่องยิงออกไปถึงสี่สิบแปดดอกก็เท่ากับว่าเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเหรียญทองหลุดลอยไปต่อหน้าเขาแล้ว เขาหัวเราะออกเพราะสกัดลูกระเบิดเอาไว้ได้แต่ว่าภายในใจก็แทบจะร้องไห้ไม่ต่างกัน เอาเถอะ จะยังไงอาวุธนี้ก็ใช้พร่ำเพรื่อไม่ได้อยู่แล้วนี่นะ จะอะไรก็ดีตอนนี้การโจมตีด้วยลูกระเบิดก็ถูกผนึกไปเรียบร้อย เกวนเองก็สูญเสียหนทางการหยุดเครื่องยิงหินของอาร์คไปเรียบร้อยเช่นกัน เครื่องยิงหินยิงต่อไป อย่าให้สูญเงินเปล่ายิงให้แม่นด้วย เครื่องยิงหินทั้งสิบของอาร์คระดมรัวก้อนหินเข้าไปใส่ประตูอย่างหนักหน่วง ทว่าประตูนั้นก็ยังคงอยู่ได้เพราะหอคอยป้องกันยังไม่ถูกยึด ดังนั้นพวกมันจึงแทบจะไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใด ก็นะ จะยังไงเครื่องยิงหินก็มีจำกัดเพียงแค่สิบเครื่องด้วย เราไม่ได้คาดหวังว่าจะทะลวงประตูหน้าด้วยเครื่องยิงหินอยู่แล้ว สิ่งสำคัญด้วยก็คือทำให้เหมือนกับว่าเราตั้งใจจะทะลวงประตูหน้าด้วยเครื่องยิงหินตั้งหากล่ะ เออไม่สิต้องทำให้คนพวกนั้นคิดว่าปราสาทจะถูกบุกผ่านประตูถึงจะถูกต้องที่สุดแล้วนะ ลูกระเบิดถูกผนึกเรียบร้อยแล้วพวกเราเริ่มกันเลยไหมครับ พออาร์คหันกลับไปเห็นก็ได้เผยรอยยิ้มให้ Justice Man ก็ยิ้มและพยักหน้า พวกเขาจึงได้ยกกำปั้นขึ้นพร้อมกับร้องออก เริ่มเลยนะครับ กองทัพที่หนึ่ง ยึดกำแพงปราสาทด้านซ้ายเอาไว้ โอ้ Justice Man นำกำลังคนห้าร้อยคนพุ่งเข้าใส่ปราสาท หึพวกมัน พวกมันคิดจะยึดกำแพงปราสาทไว้จริงๆหรือหยุดพวกมันไว้ นักเวทและนักธนูหลายคนต่างก็เร่งเร้าโจมตีเข้าใส่กองทัพที่กำลังพุ่งเข้ามาทางนี้ ไม่สิ ในขณะที่พยายามโจมตีก็มีลูกศรเปลวเพลิงพุ่งเข้ามาเป็นชุดต่างหาก นี่คือการสนับสนุนจากหน้าไม้อัคคีกัมปนาท สมาชิกของพันธมิตรที่พยายามจะโจมตีกลับกลายเป็นต้องโดนโจมตีด้วยลูกศรเปลวเพลิงเข้าเสียแทน ตอนนี้ล่ะ ปีนขึ้นกำแพงเลย กองกำลังตอนนี้เริ่มใช้ตะขอเกี่ยวบันไดและเพื่อปีนป่ายขึ้นไปตามคำบัญชาการของ Justice Man อ๋อเป็นเสียง Justice Man ทุกคนขออภัย กองกำลังทุกคนที่ปีนขึ้นไปจะใช้โล่ที่สวมเอาไว้ที่หัวก่อนจะเริ่มปีนกำแพง แน่นอนว่าเกวนไม่มีทางจะยืนเฉยคอยรับชมเรื่องราวให้มันเกิดขึ้น ขณะที่เวทมนต์และลูกธนูถูกยิงออกไปอย่างไม่หยุดยั้งนักรบเองก็ช่วยกันขว้างปาก้อนหินหรือว่าท่อนไม้จากด้านบนกำแพงเช่นกัน นักธนูกับนักเวททั้งหมดบนกำแพงขัดขวางนักเวทกับนักธนูของพวกมันไว้ นักรบให้คุ้มกันนักธนูและนักเวทด้วยโล่ ฮีบ้าชิบจัดการตะขอเกี่ยวกับบันไดพวกนั้นเร็ว เมื่อดาร์กอีเดนเริ่มการบุกขึ้นมาอย่างจริงจังความแตกตื่นก็เริ่มบังเกิดและกระจายตัวออกไปทั่วทั้งแนวของกำแพง นักรบเข้าไปอยู่ตะขอกับบันไดพวกนั้นเร็วอย่าให้พวกมันขึ้นมาได้ เออเกวนนิมศัตรูยิงลูกศรเปลวเพลิงเข้าสนับสนุนอีกครั้งแล้วครับ ทุกคนหาที่หลบ เกวนและสมาชิกพันธมิตรต่างก็พร้อมใจกันหาที่หลบกำบัง การยิงสนับสนุนจากลูกศรเปลวเพลิงจะยังไงก็ทรงพลังถึงแม้ว่าจะต้องใช้ระยะเวลาคูลดาวน์นานก็ตาม เกวนตอนนี้ต้องอาศัยการอ่านจังหวะเพื่อไม่ให้พลาดไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็จะต้องคอยแบกรับความเสียหายอันมหาศาลในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเป็นแน่ ไปโจมตีพวกมันอีกรอบ หลังการระดมยิงจากหน้าไม้อัคคีกัมปนาทสิ้นสุดสมาชิกพันธมิตรก็โผล่พรวดออกมาจากกำบังและเริ่มทำการตอบโต้เรื่องราวเช่นนี้ดำเนินวนซ้ำอยู่หลายต่อหลายครั้งอย่างไม่หยุดพัก เวทมนต์และลูกธนูจำนวนมากหลากหลายต่างประเภทต่างก็ลอยปลิวว่อนไปทั่วทั้งพื้นที่ กองกำลังที่ปีนขึ้นไปบนกำแพงบ้างก็ร่วงหล่นก่อนที่จะมีคนปีนขึ้นมาแทนอย่างต่อเนื่อง นี่คือการรุกรับอันดุดันที่สร้างความเคร่งเครียดภาพฉากเช่นนี้คล้ายกับภาพยนตร์ยุคกลางที่ต้องบุกเข้าโจมตีปราสาทยังไงอย่างนั้นครับผมก็คล้ายๆกับในสงครามที่บุกบุกยึดปราสาทกันนะครับทุกคนเป็นเหมือนกับที่ถ้าเกิดว่าเป็นคนจีนเขาจะมีไม้แล้วก็ค้ำแล้วก็วิ่งวิ่งขึ้นไปบนกำแพงใช่ไหมแล้วก็มีคนคอยโยนหินโยนอะไรใส่เทน้ำมันใส่อะไรนะถ้าเกิดว่าเป็นทางตะวันตกเทน้ำมันใส่จุดไฟอะไรพวกนี้เออก็น่าตื่นตาตื่นใจในมุมแปลกๆดีนะนิยายแนวนี้ผมเพิ่งเคยอ่านนะ อ่ะเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน part ถัดไปนะครับตอนนี้ก็ผมอาจก็เกือบจะสามทุ่มแล้วทุกคนมาช้าหน่อยขออภัยนะครับพอดีไปพักผ่อนมานะเสียงเดี๋ยวจะไม่มีไว้เล่าเอา อ่ะขอสวัสดีทุกคนแต่เพียงแค่นี้ครับผมจากกันแค่นี้ครับบ๊ายบาย